อันนี้คือรวมญาติลือเหรอ
ใช่รวมญาติทั้งหมด
โทร
เอายืน
ดี โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงกันรู้สองคนว่ะ
เดี๋ยว มันต้องพิมพ์ยังไงวะ
อะไรคะฉันก็ถูก
นะ
โอ้ย
นะอะไร
โอ้ยใคร รอนานๆก็อาจจะบังท้องหัวใจ นานเกินไป เดี๋ยวเริ่มมากันแล้วล่ะ จะถ่ายสักกี่ร้อยที่ดี โอ้ยหา คนถ่ายไม่เจอเลย
คนถ่ายรูปเหรอ
คนถ่ายรูป
ถ่ายรูปอะไรอูไกลกันเหรอ
อะไร
ถ่ายรูปอะไรกันเหรอ
ถ่ายรูปรวมกัน
ถ่ายรูปรวม
เฮ้ยรู้ชื่อหาช่างภาพมาดิตากล้องเอาไว้เมื่อหาตากล้องไม่เจอเลยว่ะ
อ้าวจีซักไงฮะอาจีซักไง
ไอจีซักโอ้มันไม่อยู่อะไรใครมีเบอร์จีซักบ้างอ่ะ
อ้าว
มีเบอร์จีซักไหม
ไม่มีเบอร์จีซักนะฮะแต่มีเบอร์คนอื่นนะ
อันนี้คือรวมญาติลือเหรอ
ใช่รวมญาติทั้งหมด
โทรหาหมวงดิ คุณเล่มว่าดีฮะ
ญาติโอ้มีแต่สาวเห็นไหม
โอ้
ชอบเลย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  ขาสองเลย
คุณพาโบวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวอย่าบอกเจ้าโชว์ให้มา
อะไร
ครับอากาศมันร้อน เตาเปียก โอ้ย ขยับตัวไม่ถนัด
เมื่อกี้เขาบอกว่าเตี๋ยวเป็นคนเจ้าโชว์อ่ะ
ลมพอ
เจ้าชู
ว่าแล้วทำไมตีแม่งหลังเปียก ชัดเลยอ้างว่าญาติอ้างว่าญาติ
ขอ GPS หน่อย
มีข่าวดีกับข่าวร้ายฮะเดี๋ยวข่าวร้ายวันนี้ฮะ
อะไรเอาข่าวร้าย
ข่าวร้ายคือ จีซักโดนจับ
มีข่าวร้ายที่สองมีข่าวร้ายที่สอง
ใครอีกอะ
เจ๊บวยโดนจับ
โอ้ยแม่ง
ถามหากับตอกแตก
เอาละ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 สลายโปรยเสน่ห์แล้วเขาบอกไก่เวลามันกระพือปีกอะคือมันเป็นโปรยเสน่ห์ให้กับเพศเมียนะ บาโบ
อ๋อเจ๊กไงเจ๊ก
ใครมันขัน
หยุดเรื่องก็หยุดทำดิ
ไม่ว่าไม่ได้ขันเนี่ยใครขัน
แหมขั้นแหมขั้นฮะ
ขันเหมือนด้วยนะ
อย่าขันดิขันแล้วแขนมัน
มาดูดิ
ไม่ว่างอ่ะช่างภาพกำลังตีอาวุธอยู่น่ะ
โอ้ ทำคะแนนขนาดนี้ป่านนี้แม่งคุกเต็มแล้วมั้งเนี่ย
ตำรวจมาจับตอนที่เราจะถ่ายรูปรวมอ่ะ
ไหวเหรอทั้งสอง
เฮ้ยเราช่วยเลือกมุมหน่อยดิใครเป็นโปรดิวเซอร์ในการเลือกมุมเก่งๆบ้างครับถ่ายรูปอ่ะ
มาเดี๋ยวเลือกให้
แก๊งเรามันแก๊งลูกครึ่งเว้ยแต่ละคนพูดไม่ชัด
ใช่
พูดชัดนะฮะโอ้
ชัดเลยเนาะเขา
ต้องแต่พูดไทย
แล้วเลยไม่ครูสอนภาษาไทยเลย
ไอ้หนุ่มซิกมายังเนี่ยจะเปลี่ยน location แล้ว
อาตีชอบสีอะไรฮะ
ถ่ายที่ไหนดีอะไปเดี๋ยวอันนี้จะแยกเป็นอันนี้นะจะแยกเป็นแก๊งแก๊งเกนซี่อยู่นี่แก๊งเฉลียวอยู่นี่และแก๊งวัวตรงกลางแก๊งวัวตรงกลางแล้วก็ถ่าย
วายสุกเลย
ขึ้นทางไหนสุดเลย
ฮัลโหลแม่งตายกันหมดแล้วมั้งน่ะเอ้ยมาถ่ายตะบอลลงมา
แม่
หยุดหน่อยนะ
ได้
ให้วะตบถ่ายตอนนี้ว่าทันตบมือ
ว่าอันเนี้ยเข้าเลยนะ
ไม่แต่มันไม่เห็นเงินไงเห็นแค่เงินที่ถือแต่ไม่เห็นเงินที่โปรย
เจริญเจริญเด้อแต่ละคนนะแม่งเอ้ย
ก็บอกแล้วแก๊งเทเลทับบี้
จงขยับใหม่
อารมณ์อีกเออเอาเดี๋ยวหมีดีดี
ชอบ
ถ่าย
ได้ไงลุงซิงมาแล้ว
มาแล้ว
ก่อนตกท่าไหนแหละ
มานอนนี่เลยลูกพี่มานอนนี่เลยนอนข้างหน้านี่
วนอีก2รอบวนอีก2รอบ
อ้าวคุณโอ้โห
ครบ3รอบแล้วลุงเผาเลย
ใช่เผามองหมดอ้าวผมยืนไหนอ่ะ
นอนนี่นอนก็ได้นอนนี่มานอนมาอยู่ตรงกลาง
โอ้ยพี่
นอนเนี่ยมาอยู่ตรงกลาง
ขอโทษครับ
ไม่ได้เปลี่ยนหรอกแค่อยากจะได้อ่าง
มันมีท่าชิว
ลุงกดตัวยูลุง
อีสแลชอ่ะอี
ได้
ห้าสามฮะ
ลุงบอกกด X กด X สักทีวะให้กดยูอีกทีหนึ่ง
แม่ลองขยับขวานิดนึง
เสียงใครสะท้อนวะ
เสียงใครสะท้อนวะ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 
ชัดเลย
ลูกพี่นั่งกดนั่งกดนั่งกดนั่งก็ได้กด sit ก็ได้ sit ก็ได้
ก็ได้
แชะไม่ได้ sit sit เฉยๆอะ sit เฉยๆอะ
ดีกว่าเล็ก
เปิดไมค์จะท้อนทำไม
โอ้ไม่ได้เปิด
ใครมันเปิดวะ
ว้าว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 
แอคโคขนาดนี้ขอไก่จ๋าได้ไหม
จ้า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  กราบสวัสดี
ลูกพี่ทำอะไรทำอะไรเนี่ยเร็วคนเร็วคนแล้ว
แล้ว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 
คือจะลุกยังไงอะ
อยู่ ยู
ยู
กดทีเดียว
มานั่งตรงหน้านี่
ขาอ่อนแหละอ่อนแหละ
อ่ะยืนคู่กันเลยอ่ะยืนคู่กันเลยคู่กันเลยอ่ะยืนคู่กันเลย
เออแหละราตีชักมีดด้วยชักมีดด้วยสวย
ย่า
อ่ะทาย
เล็ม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 อ่ะ
บางเล็มมาบางเล็มมาเล็มขึ้นไปใหม่เล็มขึ้นไปใหม่
ขวาน
ไม่เป็นไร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 
อ่าโอเคอ่าโอเค
ได้ละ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 
อยู่ตรงนี้มาแล้วอยู่ตรงนี้มาแล้ว2 วัน ยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหน
หนุ่มซิกว่าหรือปิดไฟสะท้อน
เอาสะท้อนวะเหรอ
เออ
เอามันต้องเอาปกติมันไม่สะท้อนไหมเหรอ
เฮ้ย
ไม่ได้เสียงลงซิกไม่ได้เสียงลงซิกไม่สะท้อนอ่ะ
เออไม่ได้เสียงไม่สะท้อนอ่ะ
เออเออเออ
หมอสวยไหมหมอสวยไหมหมอตายแล้ว
โอเค
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอเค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 
โอเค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 
ณแหล่งนี้ที่พักจิตที่พักจิต
โอ้ย
ณแหล่งนี้แหล่งนี้
ณ
โอ้ย
ณแหล่งนี้พักจิต
โอ้ย ใคร
คน
ปิดไฟสะท้อนเดี๋ยวนี้
ไม่หวั่นไม่หวั่น
ใครใคร
ใครใครใคร
โอ้ย ไม่จะ
ปิดแล้วนี่
ไม่ได้แล้วเนี่ย
ปิดแล้วนี่ใครปิด
เออไปแล้ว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 ไอ้โอ้คิดได้เต็มหนึ่งเดี๋ยวว่าจะนั่งนมัสเตตรงเนี้ยนะแล้วลือก็นั่งพนมมืออ่ะใช่ปะว่าจะนั่งอยู่ข้างบนเนี้ยอ่ะพอแล้วท่านี้พอแล้วว่านั่งพนมมือเนี้ยพวกนี้ต้อง
ไก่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 อะพะโบ
ไก่
ผมไม่ไหวแล้วพอแล้ว
แล้วก็ชิคเก้น
ผมไม่ไหวแล้วพอเถอะ
แล้วก็นมัสเตใช่ไหม
ไก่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 
เอาถ้าไก่หรือนามาสเตนะ
นามาสเตฮะ
เอาแบบผู้บรรลุสัตดาบันอะนั่งแบบนั่งสมาธิอะเออเหมือนนั่งสมาธิอะเออ
นามาสเต
นามาสเตฮะ
ไหนวะ
ต้องพิมพ์ทับอีนะฮะ
181ฮะ
181
รู้แต่กับพี่
มันต้องพิมพ์ยังไงวะ
อะไรก็ชักกระตุกชักกระตุก
ว่าไม่รู้จะพูดยังไงกันของคนวะ
เขาก็ให้นามาสเต
นะโอ้ยให้มันเป็นธรรมะตั้งนิดนึงเอาลูกพี่กด F3 และ emote แล้วเลื่อนมาที่172แล้วก็
โอ้โหก็แค่เนี้ย
นามาสเต
แล้วก็ slash e แล้วก็ M N A M A S T E
ท่านี้ดีกว่า
181ค่ะ
ทำไมมันไม่เจอ
อาติหัวสีเหลือง
181เหรอคะ
ทำไมว่าสีหัวสีเหลืองวะ
เพราะอาติต้องใส่หน้ากาก
M A อะไรนะเอาเฮียไก่ทำไมวะเนี่ย
N A M N A M
N เหรอ N
S A I M A M N A M A S T E
กด F 3ฮะ แล้วก็ E
เออ
โอเค
เออโอ้ต้องใส่หน้ากากใช่ไหมหมอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ลูกว่าเห็นผมด
นามัสเตฮะ คุณสกอตติสนามัสเตฮะ
หัวล้านเลย
เราไม่ถอดหน้ากากด้วยนะ
หัวล้านเลย
เออนั่นแหละ
เออเออ
ปะโบทำอะไรวะน่ะ
เจ๊บวยดีดี
งานบวชหน้ากันชัด
181อ่ะพอโบ
ไอ้จองได้ชูนิ้วกลางหาแป้งเลย
ติดนามัสเตติด
อยู่ไปเรื่อย
เอายืน
เออเอาเออดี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 
หมอบอกกูเมื่อยมือ
เออ
นามัสเตอะโบ
แม่งเหมือนวัดธรรมกายที่ผายเลยที่ธรรมชโยนั่งอยู่ข้างหน้าบน
หมออะไรอะ
ใส่แว่นหัวล้านเหมือนธรรมชโย
โอเคโอเค